ไป สิไปไสเฒ่าล่อย
ถ่ายรูป
<laughs> เป็นบ้าเอาถ่ายรูป เอ้ย ถ่ายรูปหันย่างไปทางพี้เบิ่ง ย่างแบบใด ย่างไปทางพี้เบิ่ง ย่างไปทางตะวันตกเบิ่ง ย่างโชว์เบิ่งเด้อ โอ้ย เป็นหุ่น เอ้ย โอ้ย เฒ่าล่อยเป็นบ้าแล้วเด้อบัดนี้ โอ้ย ถ่ายคลิปคนเป็นประสาทแล้วเด้อ หัวนี่ ฟ้อนไปทั้งค่ำทั้งแลง เอ้ย ตาย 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 เอา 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 ตื่นขึ้นมาก็สิไปหดของ หดอีหยังแหน่ ปลูกอีหยังแหน่ของ
พริก บักเขือ บักแข้ง
บักพริก บักเขือ บักแข้ง เว้ย บักแข้งก็บ่เห็นเป็นหน่วยจักเทื่อฮะ
มันเป็นแล้วตั๊วน่ะ ปีชาไปถางข่า ถางหยัง
บ่ เขาบ่ให้ถางเด้ข่า ข่าถางก็ตายเด้ข่า
ตายเดี๋ยวน่ะ มัน ไผมันไปถาง ก็เอาปีชาตัวไปถาง
ถางตายเห็นบ่ตะกี้ ถ้าหลายๆ คนถางตัดกลางกลางก้นน่ะ คือตายเลยเด้ข่า มันบ่ใหญ่เด้
ไม่ได้ ถางเขาฆ่ากันถิ่ม
เอ้ย
เฮ้ย หยังก็เหลือ
จะไปหดของ
แก้วมาตั้งไว้นี่มันตกลงแตกที่เขาจังเป็นพากันเหยียบทั้งพ่อทั้งลูก
ผู้ใดเอาแก้วมาตั้ง
ว่าตั้งไว้นี่ อันเอาโอ่งขึ้นโอ่งลง
นั่นแหล้ว มันยังบาดทั้งพ่อทั้งลูก เขาจ่มอยู่ เอ้ย คันได้สิเก็บไว้บัดนี้มันบาดเจ้าของนะ
ก็มันตกลง
ตกก็ต้องเก็บตั๊ว บาดน้อยๆ นี่มันอยู่ทางหน้านี่เอง ทางหน้านี่เอง แก้วมันตกอยู่ทางหน้า ทางขึ้นทางลงนี่เอง
นี่นะ มันตกอยู่ทางนอก
มันก็ตก คนก็เหยียบบาดติ แทนที่สิเก็บไว้ก็บ่เก็บ
ข้อยเก็บไว้ ข้อยบ่เห็นหง ข้อยเก็บได้แต่ขวดมันที่เก็บ
เอ้ย บ่เห็นหง นี่แหละ เจ้าของบ่ย่างเหยียบเอาเจ้าของ นี่แหละ อยู่บนทางขึ้นนี่
แล้วบ่ได้ไปทางใดหรอก
ทางขึ้นเอง ปีชาว่า
ปีชากลับไปโรงเรียนเหรอ
สิกลับไปหยังวันศุกร์ เออ บ่ฮู้ว่าวันศุกร์วันอีหยังเลยตัวนี้ เว้าได้เว้าเอาเลยเฒ่าล่อยนี่
วันเสาร์
บ่ได้ฮู้เรื่องหยังจักอย่างในเขาดอก วันเสาร์เขาสิไปเฮ็ดหยัง เดี๋ยวเขาก็พักตั๊ว ก็หยุดตั๊ว
โอ้ ปีงามอีหลี สองต้น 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 ต้นนี้สายยางแตก
รถอิหยังมา รถแดงๆ โอ้โห รถเขามาวัดแล้วบ่นี่ มาวัดไว มื้อนี้มื้อสุดท้ายบ่
กูบ่ได้ใส่เกิบ สมพอว่า
บ่
ตีน ว่าบ่ฮู้หยัง เกิบก็บ่ใส่
อ้าว ย่างวนไปหลบมาละบาดนี้ เอ้า ย่างกลับไปกลับมาละบาดนี้ เอ้า
เอาเกิบ
เอ้ย เกิบบ่ใส่
เจ็บตีน สมพอว่า ป่นปลาใส่น้ำพริก ใส่ป่นผสมกับปลาแดกตำเนื้อในปลาซีง่วง
ตำเติมก็บ่อยากดอก ตำหยังปลาแดกตำใส่ปลานี่ บัดนี้ก็กินบ่ได้ดนก็บูดตั๊ว มันสิไปเหลือบ่ มาตำใส่ปลา
ยามเช้านี่แหละ
เออ
แต่เราก็ผู้ใหญ่บ่ทันมากับลุงเหรอ ไอ้เฮ็ดจั่งใดงัว 3,000 ปล่อยไปจั่งใดก็กิน ปล่อยกินมันก็จับเดียว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อ ยาม